รูปเรขาคณิต2มิติ และรูปเรขาคณิต3มิติกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตนะคะ คือรูปที่ประกอบไปด้วยจุด ระนาบ เส้นตรง เส้นโค้ง อย่างน้อยหนึ่งอย่างนะคะ รูปเรขาคณิตเราจะแบ่งออกเป็น3แบบนะคะ แบบที่1รูปเรขาคณิต1มิติค่ะ แบบที่2รูปเรขาคณิต2มิติ และแบบที่3รูปเรขาคณิต3มิติ เราไปดูแต่ละชนิดกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตที่ไม่มีมิตินะคะ ก็คือจุดนะคะ เราจะให้ความหมายว่าเป็นรูปเรขาคณิตที่ไม่มีมิตินะคะ ต่อไป รูปเรขาคณิต1มิติ ก็จะประกอบไปด้วย พวกเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นงอ เส้นคด ส่วนของเส้นตรงได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นรูปเรขาคณิต1มิติ รูปเรขาคณิต2มิติ เป็นรูปที่มีเป็นรูประนาบหรือรูปที่แบนราบนะคะ เช่น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรี เป็นต้น รูปเรขาคณิต3มิติ ก็จะเป็นทรง3มิติที่มีผิวเรียบและผิวโค้งนะคะ ก็เช่น ปีซึม พีระมิด กรวย ทรงกลม เรามาดูเรขาคณิต2มิติกันก่อนเลยนะคะ รูปเรขาคณิต2มิติ ก็คือรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูป เราก็จะประกอบไปด้วย4แบบนะคะ แบบที่1รูปสี่เหลี่ยม แบบที่2รูปสามเหลี่ยม แบบที่3รูปหลายเหลี่ยม แบบที่4วงกลมและวงรี เราไปดูรูปเรขาคณิต2มิติแต่ละแบบกันเลยนะคะ แบบที่1รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมีรูปอะไรบ้างเอ่ย รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปปิดที่มีสี่ด้านสี่มุม รูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น6ชนิดนะคะ ชนิดที่1สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีคุณสมบัติว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากัน2คู่ แล้วก็มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านตรงข้ามขนานกัน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านตรงข้าม เท่ากันสองคู่ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ด้านที่ อยู่ตรงด้านตรงมุมประชิดจะมีขนาดเท่ากันสองคู่ มุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันดังรูป ต่อไป ไปดูชนิดที่2กันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมคือรูปปิดที่มี3ด้าน3มุม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศา รูปสามเหลี่ยมแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือแบ่งตามลักษณะของด้าน ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า อีกแบบหนึ่งก็คือแบ่งตามลักษณะของมุม ก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมป้าน ไปดูแต่ละชนิดกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง สามเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีด้านทุกด้านเท่ากัน แล้วก็มีมุมทุกมุมเท่ากัน แล้วก็มีขนาด 60 องศา ต่อไป สามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีด้าน ประกอบมุมยอดเท่ากัน และมีมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มีด้านทั้ง3ด้านยาวไม่เท่ากัน และมีมุมทั้ง3มุมไม่เท่ากัน ต่อไปตามลักษณะของมุมนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 90 องศา สามเหลี่ยมมุมแหลม มุมทุกมุมเป็นมุมแหลม สุดท้าย สามเหลี่ยมมุมป้าน มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมป้าน ซึ่งกลาง มากกว่า 90 องศา แต่น้อยกว่า 180 องศา ต่อไปไปดูชนิดต่อไปกันเลยค่ะ ชนิดต่อไปเป็นรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมก็คือรูปที่ปิดล้อมไปด้วยด้านตั้งแต่3ด้านขึ้นไป รูปแรกก็คืออันนี้รูปห้าเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมก็จะมีรูปหลายเหลี่ยมที่ด้านเท่า แล้วก็รูปหลายเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วก็มีมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน รูปต่อไป รูปหกเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีด้านเท่ากัน6ด้าน มีมุมเท่ากัน6มุม รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีด้านเท่ากันทั้งหมด 8 ด้าน มีมุมเท่ากันทั้งหมด 8 มุม และรูปสิบเหลี่ยมก็จะมี ด้านเท่ากัน 10 ด้าน แล้วก็มีมุมเท่ากัน 10 มุม รูปหลายเหลี่ยมก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่ 4 รูป ไปดู แบบสุดท้าย ก็คือรูปวงกลม รูปวงกลม คือรูปบนระนาบที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้งที่มีระยะห่างจากจุดคงที่ภายในจุดหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากัน วงกลมที่เราพอจะรู้จักรายละเอียดก็คือตรงกลางนี้ จะเรียกว่าจุดศูนย์กลาง แล้วก็ จากจุดศูนย์กลางลากไปยังส่วนโค้งเราจะเรียกว่ารัศมี แล้วก็ เส้นแบ่งครึ่ง วงกลมเป็นสองส่วนที่เท่ากัน เราจะเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่รายละเอียดอื่นๆ เราจะไปเรียนในชั้นม.3 กันนะคะ แบบสุดท้าย วงรี วงรีก็จะมีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากัน อันนี้พวกรายละเอียดแบบนี้เราก็จะไปเรียนต่อในชั้นม.4 รูปเรขาคณิต2มิติก็จะประกอบไปด้วย รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยม รูปวงกลม แล้วก็รูปวงรี ต่อไปไปดูรูปเรขาคณิต3มิติกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง